มโนเอาเองทั้งนั้นนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้ค่ะเหมาะกันกับฤดูกาลแห่งความรักบ้าง
ใช่
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะบ่งบอกความในใจ ก็
สามารถส่งเล่มนี้แทนได้เลย
อาจจะ mark ไปนิดนึงว่าบทที่เท่านี้เท่านี้นะ จดหมายฉบับ
<laughs> บทที่เหลือไม่เกี่ยว
อะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าอ่านทุกบทเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นเจ้าหญิงไป
นะคะ
อะไรอย่างนี้นะคะ สู้เขาค่ะ ที่อยู่น่าจะยาวมากนะคะ โอเค
ได้หรือยังเอ่ย
เวลาที่ไป จับรางวัลเนี่ย พี่จะพยายาม ข้ามการพูดทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า lucky draw ไป
ค่ะ
เพราะว่ามีความเสี่ยงในการพูดไม่ชัดสูงนะคะ เราก็จะใช้คำว่าจับรางวัลแทนเยาวชนทั้งนั้นเลยเล่นมุกนี้ค่าเวลาไม่ดีเลยนะคะ พี่ต้องขอโทษแล้วก็กลับขอโทษคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ไม่อยากจะให้dead air นะคะ โอเค ภาพโปสการ์ดเนี่ย อุ๊ย เป็นภาพที่เราชอบด้วย
มีอยู่สองภาพ
นะคะ นี่insight มาก ๆ พูดเลยว่าอ่านแล้วตบเข่าฉาดจริง ๆ นะคะ แต่ละคนเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีจดหมายฉบับที่เป็นจดหมายฉบับโปรดต่างๆกันไป
จะไม่เหมือนกันมีทั้ง50ฉบับให้เลือก
อยากจะให้ พี่เดาออกว่าหมอกชอบฉบับไหน
อะไรกัน
<laughs> นะคะ อยากจะถามมากเลยแต่ว่ากลัวจะเป็นการ spoil อ่ะ
ใช่
มันมีฉบับที่ชอบเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ ชอบทุกฉบับเลยค่ะ
ชอบทุกฉบับ ตอบเป็นดาราอีกแล้วนะคะ รู้อนาคตแล้วนะคะ ว่าเป็นเซเลบได้เลยนะคะ มีฉบับที่แบบ ยากมาก ฉันเขียนจบไม่ลงอะไรอย่างงี้มีไหม
ความจริง อุ๊ยพูดไปเดี๋ยว spoil
เดี๋ยว spoil ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอยู่เหมือนกัน
ใครอ่านแล้วมาถามหลังไมค์ได้นะคะ
อันแน่
มีสามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจ
ค่ะ นั้นนะคะก็น้องหมอกได้คัดภาพที่ดีที่สุด มาแล้ว
ใช่
นะครบแล้วนะคะ
ครบไหมคะ
ครบแล้วนะคะหย่อนบัตรถูกตู้นะคะ โอเคยังมีอีกไหมคะ
เหลืออีกไหมคะเอาเหลืออีกเหลืออีก
ยังเหลืออีกนะคะ เขียนชื่อกับนามสกุลพอนะคะความในใจไม่ต้องเขียนนะคะอันนั้นเขียนใส่โปสการ์ดได้นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังเปลี่ยนใจอยากจะเขียนโปสการ์ดส่งถึงใครบางคนหรือว่าส่งถึงตัวเองนะคะก็ยังสามารถเอามาหย่อนในตู้นี้ได้หลังจากเลิกงานแล้วนะคะแล้วก็
สำนักพิมพ์จะไปส่งให้ถึงที่บ้าน
ใช่หรือว่าจะแบบเอาโปสการ์ดมาขอลายเซ็นน้องหมอกก่อน
ได้เลย
นะแล้วก็ค่อยหย่อนตู้นะคะก็รับรองว่าตีตราไปรษณีย์ส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะหลังจากตู้ไปรษณีย์ของเราเหงามีแต่หนังสือ True Vision อะไรอย่างนี้มานาน เนาะก็หันกลับมาส่งจดหมายกันบ้างนะคะให้ความรู้สึกที่ดีเนาะ แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าการที่เขียนงานด้วยมือแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้คนอ่านแล้วก็คนที่ชมภาพของน้องหมอกเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีเหมือนกัน
รู้สึกได้แบบกลับไปเป็น feel เก่าๆที่ทุกอย่างยังเป็นสิ่งที่ทำด้วยมืออยู่
นี่นะคะต่อไปน้องหมอกจะเย็บหนังสือด้วยมือตัวเองนะคะ
เย็บทีละเล่ม
นะคะ ค่ะถัดไปสุดท้ายน้องหมอกจะทำกระดาษเองนะคะ
ปลูกต้นไม้เองเลย
เออนะคะเหลาปากกาเอง <laughs> โอเคมาแล้วนะคะเมื่อกี้ครบแล้วใช่ไหมคะครบแล้วนะครบยังคะ